สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราจะมา ดูหุ้นอีกหนึ่งตัวนะครับที่มีขนาดเล็กนะครับ แล้วก็มี PPFC เนี่ย คอมเมนต์ขอเข้ามานะครับ นั่นก็คือตัวสยาม East Solution ครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพใหญ่กันเลยนะครับใน Time Frame มันนะครับ สยาม East เนี่ยเขาเข้าตลาดมานะครับ ช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปี 2017 แท่งนี้นะ ราคาครับเมื่อเข้าตลาดมาเนี่ยมีการย่อตัวลงมาเลย จากนั้นเนี่ยช่วงประมาณเดือนธันวาคมนะปี 2020 นะครับ เหมือนมีแรงซื้อกลับขึ้นมานะครับ เหมือนมีแรงซื้อกลับขึ้นมานะ ในโซนนี้นะครับ ราคาเนี่ยเคยไปแตะจุดที่สูงที่สุดของโซนนี้อยู่ที่ประมาณบาท 89 สตางค์ครับ ราคาปัจจุบันเนี่ยเหมือนมีการย่อตัวลงมาอีกแล้ว อยู่ที่ประมาณ 72 สตางค์ ทีนี้ครับ เดี๋ยวขอดูในส่วนของเปอร์เซ็นต์การลงเขานิดนึงในภาพใหญ่นะครับว่า เขาเคยลงมาแล้วกี่เปอร์เซ็นต์นะ ผมอยากดูโดยรวมภาพใหญ่เลยนะครับ ก็คือใช้ high แถวๆประมาณตรงนี้นะครับ แล้วก็ ใช้ low ของ แท่งเนี้ยนะครับ โดยประมาณเนี่ยลงมาแล้วนะประมาณ 81% นะครับ ช่วงรอบแรกนะครับ ช่วงรอบแรกตรงนี้ ทีนี้ครับราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 72 สตางค์ ภาพใหญ่โดยรวมเนี่ยผมยังมองว่าเป็นขาลงอยู่นะ เพราะว่าจุดที่เป็นไฮสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ2บาท36ตรงนี้ นะครับ แต่ว่าราคาปัจจุบันอยู่แถวๆนี้ก็คือ 72 สตางค์ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูครับว่า 72 สตางค์เนี่ยอยู่ตรงไหนของแนวรับแนวต้านนะครับ เดี๋ยวผมตีภาพใหญ่เลยแล้วกันเนาะ เนื่องจากกราฟมันไม่เยอะนะครับ แล้วก็ขอเช็คตั้งแต่ต้นเลยนะครับว่าราคาเนี่ย ไปตามเส้นนัยยะหรือเปล่านะ ผมใช้ไฮตรงนี้เลยนะครับที่2บาท36นะ แล้วก็ ผมใช้โลของแท่งนี้นะครับ ที่ประมาณบาท14สตางค์ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าราคานะครับ ตั้งแต่อดีตเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยไปตามเส้นนัยยะไหมนะ ก็คือราคาครับเมื่อเขาผ่านตรงเส้นนัยยะตรงบาท14สตางค์เนี่ยนะครับ เขาจะมีการย่ำก่อนนะ จากนั้นเนี่ยราคาตรงเส้นนัยยะตรงบาท14เนี่ยเอาไม่อยู่นะ เขาก็หลุดลงมานะครับเทสแถวๆเส้นนัยยะลบ 38.2 ที่ราคา68สตางค์ตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเส้นลบ 38.2 ตรง68สตางค์ตรงนี้เอาไม่อยู่ เขาก็ หลุดลงมานะ แต่ว่าไม่ถึงเส้นนัยยะลบ 61.8 ตรงนี้นะครับ ที่39 สตางค์นะครับ แล้วก็มีแรงซื้อกลับขึ้นไปนะครับ มีแรงซื้อกลับขึ้นไป ทีนี้ครับราคาครับผ่านเส้นนัยยะลบ 38.2 นะครับ ทีนี้ผ่านขึ้นไปเลยเนาะแล้วก็ไม่ย่ำนะครับจากนั้นเนี่ย ไปชนเส้นนัยยะตรงบาท14อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ราคาครับ ไปแตะแถวแถวเส้นลบ 38.2 ตรงนี้นะครับรอบแรกนะไม่ผ่าน พอไม่ผ่านก็ลงมาแถวแถวเส้นบาท14นะครับ แล้วก็มีแรงซื้อกลับนะครับ Volume นะ2แท่งนี้นะครับ ทำให้ราคาเนี่ย ทะลุเส้น 38.2 ตรงบาท61 ขึ้นไป ชนเส้น 61.8 นะครับที่ราคา80ที่ราคาบาท89 ตรงนี้เลยนะโอกาส 90% นะครับทั้งขึ้นทั้งลงในกรอบนี้เนาะผมว่าตัวนี้สายฟิโบน่าจะได้แค่ช็อตเดียวนะครับตรงนี้นะ ขึ้นไปเสร็จนะครับแล้วก็เขาลงมาเลย จากนั้นครับราคาตรงลบ38ราคาตรง 38.2 ตรงนี้ที่บาท61เนี่ยเอาไม่อยู่ เขาก็กลับลงมาเล่นในกรอบนี้เลยนะครับ แล้วก็พยายามเกาะกับเส้นนัยยะตรงบาท14สตางค์ตรงนี้ จากนั้นนะครับราคาตรงนี้ตรงเส้นนัยยะตรงบาท14เนี่ยเอาไม่อยู่นะ ก็ลงมาเล่นในกรอบล่าง ราคาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยยืนอยู่เหนือนะครับเส้นนัยยะ ลบ 38.2 ที่ราคา68สตางค์นะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่72สตางค์เดี๋ยวไปดูว่าราคาตรงนี้ ถูกแพงยังไงนะครับ มาดูเรื่องของงบการเงินนะเรื่องของข้อมูลหลักทรัพย์กันก่อนนะครับ สำหรับข้อมูลหลักทรัพย์เนี่ยมาดูธุรกิจของเขานะครับก็คือธุรกิจของเขานะสยามอีสโซลูชันเนี่ยเขา ดำเนินธุรกิจแบบจัดหาและจัดจำหน่ายสินค้าอุตสาหกรรมและให้บริการต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องแก่โรงงานอุตสาหกรรมนะโดยแบ่งเป็น5กลุ่มผลิตภัณฑ์นะครับได้แก่ กลุ่มที่1นะครับเป็นกลุ่มเทคโนโลยีระบบปั๊มนะครับกลุ่มที่2เนี่ยเป็นกลุ่มการจัดการกระบวนการผลิตและระบบท่อกลุ่มที่3ครับเป็นกลุ่มวัสดุและนวัตกรรม กลุ่มที่4เนี่ยเป็นกลุ่มธุรกิจงานบริการครับและกลุ่ม ที่5เนี่ยเป็นกลุ่ม สาธารณูปโภคและพลังงาน และเขาเนี่ยก็มีบริษัทนะครับร่วมทุนและ บริษัทลูกรวมทั้งหมด3บริษัทนะครับได้แก่ บริษัท OKS Group Holding จำกัดนะครับแล้วก็ บริษัทที่2นะครับเป็นบริษัท เคสเซลประเทศไทยจำกัดนะครับแล้วก็ บริษัทที่3เนี่ยเป็นบริษัท Utility Business Alliance จำกัดนะครับ ทั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ งบการเงินกันดีกว่าครับเนาะเรื่อง หัวใจหลักเลยนะครับ สำหรับงบการเงินครับไตรมาส 1/67 เนี่ย สินทรัพย์รวมนะครับ อยู่ที่ประมาณ560ล้านนะครับ หนี้สินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ116ล้าน สำหรับหนี้สินตรงนี้นะครับผมมองบวกนะเพราะว่าหนี้สินไม่ถึงครึ่งหนึ่งของสินทรัพย์นะผมถือว่าดูดีนะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นครับอยู่ที่ประมาณ442ล้าน สำหรับ ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ย ผมมองว่า ยังทรงๆตัวนะครับสำหรับปี63 64 65เนาะมันมีปี66นะครับที่ ดูดีกว่าเพื่อนนะครับสำหรับส่วนของผู้ถือหุ้นนะ รายได้รวมครับอยู่ที่ประมาณ126ล้าน สำหรับรายได้รวมเนี่ย ผมดูนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีนะครับเพราะว่ารายได้รวมของเขาเนี่ย เพิ่มขึ้นทุกปีนะตรงนี้ผมมองบวกนะครับ กำไรสุทธิครับไตรมาส 1นะครับ/67นะครับอยู่ที่ประมาณ6ล้านนะครับตรงนี้ ถ้าดูจากกำไรสุทธินะครับมีปี64นะครับ drop ลงมาจากปี63นะ แต่ว่าปี65นะครับแล้วก็66เนี่ย มีปี65นะครับที่ดูดีกว่า เพื่อนนะ ก็ถือว่า65กับ66สูสีกันนะครับตรงนี้ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดหรือ Market Cap เนี่ยอยู่ที่ประมาณ496ล้านนะ เทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ442ล้านเนี่ยผมมองว่า เราซื้อแพงกว่านะครับเราซื้อแพงกว่าเจ้าของนะ แล้วก็มูลค่าของหลักทรัพย์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ442ล้านนะครับแต่เราต้องจ่ายซื้อตอนนี้อยู่ที่ประมาณ496ล้าน ผมมองว่ายังคงซื้อแพงนะครับ แล้วก็แน่นอนเนาะไม่ใช่หุ้นต่ำบุ๊กครับแล้วก็มูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ65สตางค์นะ แต่ว่าซื้อตอนนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณ72สตางค์65สตางค์ก็อยู่ประมาณ ใต้เส้นนัยยะนะครับลบ 38.2 นะครับใต้เส้นนัยยะนะเพราะว่าเส้นนัยยะลบ 38.2 เนี่ยอยู่ประมาณ68สตางค์ ทีนี้ครับไปดูเรื่องของ ข้อมูลผู้ถือหุ้นกันครับ สำหรับ ข้อมูลผู้ถือหุ้นเนี่ยจากหน้าเว็บนะครับเปอร์เซ็นต์การถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือเปอร์เซ็นต์ free float เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 37% ผมไปเช็คในสตรีมมิ่งมานะครับอยู่ประมาณ 28% นะ ผมก็มองว่าถ้าดูข้อมูลจากในสตรีมมิ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 28% เนี่ยผมมองว่าราคา ผมมองว่ารายย่อยนะครับอยู่ในหุ้นตัวเนี้ย ค่อนข้างที่จะน้อยแล้วนะครับเริ่มน้อยแล้วนะเพราะว่าเกณฑ์ของผมก็คือต่ำกว่า 30% ลงมา ทีนี้ครับ รายใหญ่นะครับถือในนามบุคคลนะอยู่ที่ประมาณ 40% เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ fact sheet กันนิดนึงครับ ไปดูเรื่องของงบกระแสเงินสดกันนะครับ เรื่องของเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการลงทุนเนี่ย สำหรับในส่วนตรงนี้นะครับมีการลงทุนอย่างต่อเนื่องนะครับมีการลงทุนอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ สำหรับหนี้สินนะครับอยู่ที่ประมาณ 0.2 เท่าตรงนี้นะครับสำหรับหนี้สินเนี่ยผมมองแล้วค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะครับ ถือว่าหนี้สินค่อนข้างที่จะน้อย จากกราฟครับ และงบการเงินนะครับ ในความคิดของผมนะผมมองว่า ราคาโซนนี้นะครับราคาตรงนี้นะถ้าดูจาก งบการเงินนะผมก็ยังมองว่าราคายังไม่ใช่ราคาที่ถูกนะครับ เรายังคงซื้อแพงกว่าเจ้าของเนาะแต่ผมมองว่าก็แพงกว่าก็คงไม่มากนะครับมูลค่าหลักทรัพย์เนี่ยเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้นะจุดที่1นะ ผมมองว่าแพงนะครับผมมองว่าแพง แล้วก็มูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นอยู่ที่ประมาณ65 สตางค์นะแต่เราซื้อตอนนี้อยู่ที่ประมาณ72 สตางค์ นะครับผมมองว่าเรายังซื้อแพงอยู่นะครับสำหรับสายสะสมอย่างผมก็ อาจ จะต้องรอก่อนนะผมเป็นคนชอบของถูกๆหน่อยนะครับชอบต่อราคานะครับอาจจะต้องรอก่อน แต่ถามว่า ในโซนตรงนี้นะครับก็ถือว่าแพงกว่าไม่มากนะครับ แต่เนื่องจากตอนนี้ คือเขาอยู่ บนเส้นลบ 38.2 นะครับ ที่ราคา68 สตางค์ ผมกลัวนิดนึงว่า ถ้าเกิดเขาหลุดเส้นลบ 38.2 ลงมาเนี่ยเขามีโอกาสที่จะมาเทสแถวๆเส้นลบ 61.8 ตรงนี้ไง นะครับเพราะว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นในกรอบนี้ 90% นะครับ ก็ สำหรับสายสะสมผมอาจจะรอก่อนนะครับสำหรับสายเทคนิคนะครับ สำหรับเส้นตรงนี้มันเป็นเส้นวัดใจนะ ตรงเส้นลบ 38.2 เนี่ยนะครับ ที่ราคา68 สตางค์นะครับตรงนี้นะตอนนี้โอเคละเขายืนเหนือนะครับยืนเหนือเส้น ลบ 38.2 นะครับยืนเหนือเส้นลบ 38.2 ตอนนี้ราคา อยู่ที่ประมาณ72 สตางค์ ผมมองว่าถ้าเกิด ราคานะครับไม่หลุดตรงนี้นะครับสำหรับสายเทคนิคนะถ้าราคาไม่หลุด แถวแถวเส้นลบ 38.2 นะครับผมว่าเขามีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปเทสอีกครั้งหนึ่งนะที่ราคาบาท14 สตางค์นะครับ ตอนนี้คือต้องภาวนาก่อนว่าไม่ให้เขาหลุดเนาะ แต่ผมว่า มัน ตรงเส้นตรง 38.2 เนี่ย ผมไม่ค่อยชอบเข้าอ่ะต้องเรียนตามตรงนะครับตรงเส้นนี้นะตรงเส้นลบ 38.2 เนี่ยเพราะว่าโอกาสนะครับเคยเจอหลายครั้งมันลงมาเทสแถวๆเส้น ลบ 61.8 ตรงนี้นะเพราะกรอบตรงนี้มันมีโอกาสเกิดขึ้น 90% แต่ถ้าตรงนี้รับอยู่นะครับตรงนี้รับอยู่ก็โอเคครับมีโอกาสที่เขาจะกลับขึ้นไปแถวๆบาท14ตอนนี้ถือว่ายังดูดีนะครับก็ยังยืนเหนือเส้น ลบ 38.2 นะ ยังยืนเหนืออยู่นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีนะครับแต่ถ้าเขาหลุดนะครับเขาหลุดเส้นนี้นะ มีโอกาสเจอนะครับตรงนี้นะครับ มีโอกาสเจอแถวๆนี้นะครับ มีโอกาสเจอแถวๆโซนนี้เนาะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัว สยามอีสโซลูชั่นนะครับ หากพี่ๆท่านไหนนะครับมีหุ้นตัวไหนอยากให้ผมนำมาลองทำเป็นการบ้านนะแล้วก็มาหาแนวรับแนวต้านกันนะครับแล้วก็วิเคราะห์งบการเงิน กันแล้วก็มาลองสรุปอย่างเงี้ย ก็ลองส่งมาทางคอมเมนต์นะครับเดี๋ยว ผมก็จะมาดูข้อมูลนะครับแล้วก็จะนำมาทำเป็นการบ้านให้ สำหรับการวิเคราะห์นะครับ ถ้าหากไม่ถูกใจพี่ๆท่านไหนต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของช่องยังไงผมก็ ขอฝากช่องด้วยนะครับหากชอบนะครับกด ไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจสำหรับในการ ทำคลิปถัดๆไปให้ผมด้วยนะครับยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ